บทที่ สิบสอง งานหนักล้นมือ อิงสโตนขีดล่างแฟนตาซี หลังจัดการทุกอย่างเสร็จสรรพแล้ว ชินสือโอก็เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตล็อกอินเข้า คิว คิว พอเปิดเข้ามาเท่านั้นก็มีแชทต่างๆเด้งขึ้นมามากมาย เขาเปิดดูแชทเหล่านั้นแล้วพบว่าพวกมันล้วนเป็นเพื่อนในมหาวิทยาลัยที่ทักทายเข้ามา ส่วนมากก็ถามเกี่ยวกับเรื่องที่เขาเดินทางมาแคนาดานั่นแหละ หลังจากไล่ตอบแชททั้งหลายเสร็จแล้วเขาก็เปิดกรุ๊ปแชทเพื่อนในมหาวิทยาลัยดู ในนั้นกำลังพูดคุยกันอย่างออกรส แต่หัวข้อหลักในเรื่องที่คุยกันนั่นก็คือเขาเอง หัวหน้าห้องจงต้าจอวิน เฮ้ยท่าทางโง่ๆอย่างไอ้ฉินโซ่วอคงไม่ใช่ถูกหลอกไปขายที่แคนาดาหรอกนะ หมาจิน ก็เป็นไปได้นะฉันเคยดูดวงให้ไอ้ฉินโซ่วอไม่มีแววว่าหมอนั่นจะมีญาติอยู่ต่างประเทศเลย แถมยังทิ้งฟาร์มปลาไว้ให้หมอนั่นอีก เฉินเหลยอ ฉันก็มีฟาร์มปลาเถอะบ้านฉันก็เปิดฟาร์มปลาเหมือนกัน ซ่งจอวินเหมย พี่เหลยอบ้านพี่นั่นเขาเรียกบ่อปลามันคนละเรื่องกับฟาร์มปลาเลยนะ เฉินเจี้ยนหนาน อีกหน่อยคงต้องไปพึ่งบารมีเสี่ยใหญ่หน่อยแล้ว ไอ้ฉินโซ่วอตอนนี้ไม่ใช่เล่นๆนา เหยียนเฟย ตกปลาที่นิวฟันแลนด์ดื่มน้ำทะเลสาบไบคาวฉินโซ่วอนี่เป็นไอดอลของคนรุ่นเราเลยนะเนี่ย ชินซือโออ่านข้อความพวกนี้แล้วก็รู้ได้ทันทีว่าหมาเหวยหลงคงจะเอาเรื่องของเขาไปเล่าให้คนให้ห้องฟังแน่นอน ก็เข้าใจได้ละนะความปากสว่างของหมอนี่เป็นที่เลื่องลือที่สุดในรุ่นเลยทีเดียว ว่าแล้วหมาเหวยหลงก็ทักมาพอดี เฮ้ย ออนไลน์แล้ว ไอ้บ้าหมาเหวยหลงตาดีจริงๆชินซือโอแอบด่าในใจแล้วรีบแสดงตัว ว่าไงพี่น้องทั้งหลายกระผมฉินฮั่นซันมาแล้วครับ หมาเหวยหลง ไงฉินโซ่วอแกยังมีชีวิตอยู่เหรอดีจริงๆเฉินเหลยอ ไอ้นี่พี่ฉินโซ่วอต้องมีชีวิตอยู่สิแถมเขายังมีชีวิตที่ดีเลยล่ะใช่ไหมพี่ เจ้าหีงอ ขอคำนับคารวะพี่ฉินโซ่วอวีห้าร้อยแปดสิบเจ็ด เฉินเจี้ยนหนาน พี่ฉินโซ่วอพี่อยู่เมืองอะไรของแคนาดาเหรอ ช่วยไป เอ็น บี เอ แล้วขอลายเซ็นคนดังสักคนมาให้ผมหน่อยได้ไหม ชินซือโอรู้สึกตัวเองกลายเป็นหัวข้อหลักในการสนทนาไปแล้ว พอเขาปรากฏตัวในแชทกลุ่มก็เริ่มเดือดพล่านขึ้นมาทันที จากนั้นก็เริ่มมีทั้งการพูดหยอกล้อทุกรูปแบบ แม้แต่หมาจินเองก็เริ่มส่งอีโมจิหน้าต่างๆมาร่วมวงด้วย คอมพิวเตอร์ตั้งอยู่ในห้องนอนของชินซือโอ เสี่ยวหมิงกระรอกตัวน้อยมุดเข้ามาจากทางหน้าต่าง จากนั้นมันก็เดินมาตามเก้าอี้แล้วก็ปีนขึ้นมาหยุดอยู่ที่ไหล่ของชินซือโอก่อนจะเริ่มเลียอุ้งเท้าเล่น ชินซือโอวุ่นอยู่กับการตอบแชทของเพื่อนร่วมชั้นจนไม่มีเวลาไปเล่นกับเจ้ากระรอกน้อย แต่ทันใดนั้นก็มีหน้าต่างแชทเด้งขึ้นมา เขาปรายตามองแอร์วบหนึ่งก็พบว่ามันเป็นการขอแชทผ่านวิดีโอจากหมาเหวยหลง เขาจึงกดตอบรับ ทันทีที่เชื่อมต่อวิดีโอได้ก็ได้ยินเสียงแหบแห้งของหมาเหวยหลงดังขึ้นมา ฉินโซวอรีบหลบเร็วให้ฉันดู วิลล่า ของแกหน่อยสิว่ามันเป็นยังไงบ้าง เสียงของเขาดังมาอย่างกระทันหันเสี่ยวหมิงที่กำลังวุ่นอยู่กับการเลียอุ้งเท้าอยู่จึงตื่นตกใจขึ้นมาเพราะเสียงที่ดังขึ้นอย่างฉับพลันและทำให้มันลนลานจนกลิ้งหล่นลงไปจากไหล่ของชินซือโอราวกับก้อนด้าย ชินซือโอรีบรับมันไว้แต่มันจะทันได้ยังไง ดีที่กระรอกมีการทรงตัวดีเสี่ยวหมิงขยับหางพวกโตไปมาแล้วลงพื้นได้อย่างปลอดภัย จากนั้นมันก็รีบวิ่งหนีออกไปข้างนอกทันที เห็นได้ชัดว่าเสียงของเหมาเหวยหลงคงทำให้มันตกใจเสียแล้ว เหมาเหวยหลงส่งเสียง หืม ออกมาคำหนึ่งก่อนจะพูดขึ้นมา เมื่อกี้อะไรที่อยู่บนไหล่แกน่ะ ชินซือโอกลอกตาไปทีหนึ่งแล้วพูดออกมา กระรอกตัวหนึ่ง กระรอกจากไหน ชินซือโอจำใจเล่าที่มาของเสี่ยวหมิงกับเสี่ยวหงให้เขาฟัง เหมาเหวยหลงฟังแล้วก็ทำเสียงจู้ๆอย่างแปลกใจ ที่นั่นบรรยากาศดีขนาดนั้นเชียวเหรอ นอกหน้าต่างก็มีต้นเมเปิลอยู่ต้นหนึ่ง บนต้นไม้ยังมีกระรอกอีก แหมถ้ามีเวลาฉันต้องไปเที่ยวหานายหน่อยแล้ว จริงสิแล้วแวนโก๊ะของนายเป็นยังไงบ้างล่ะ ชินซือโอจงใจถอนหายใจแล้วพูดออกมา ของปลอมมันเป็นของเลียนแบบนะ เหมาเหวยหลงปลอบใจเขา ไม่เป็นไรถือเสียว่าเป็นของตกแต่งแล้วกัน แกก็น่าจะเตรียมใจไว้บ้างแล้วใช่ไหมล่ะ ผลงานจริงของแวนโก๊ะจะหาเจอง่ายๆได้ยังไง รูปวาดของแวนโก๊ะเป็นของปลอมแต่ตอนนั้นมีอีกรูปเป็นของปิกาโซ นั่นน่ะของจริง อะไรนะ ปิกาโซ เฮ้ยแกล้อฉันเล่นใช่ไหม เสียงแหบแห้งของเหมาเหวยหลงดังขึ้นมาสิบเดซิเบลในทันใด เมื่อกระรอกเสี่ยวหมิงที่แอบซุ่มดูสถานการณ์อยู่นอกหน้าต่างในทีแรกได้ยินน้ำเสียงแหบแห้งดังขึ้นมาอย่างฉับพลัน มันก็ตกใจจนขนลุกชันทั้งตัวแล้วรีบหันหลังกระโดดขึ้นต้นเมเปิลหนีไปเลย ชินซือโอหยอกเหมาเหวยหลงต่อ โอ้ยอันนั้นไม่สำคัญภาพวาดใบนั้นไม่ได้มีค่าอะไรมากมายหรอก มากสุดก็แปดหมื่นถึงแสนเหรียญเอง มีนักประเมินราคามาดูแล้ว เหมาเหวยหลงพูดออกมาด้วยน้ำเสียงโกรธเคือง โลกนี้มันอะไรกันเนี่ยแปดหมื่นถึงแสนเหรียญแกยังว่าบอกไม่มีค่า โลภมากลาภจะหายเอานะเว้ย ชินโซวอแกต้องโดนฟ้าลงโทษแน่นอน ชินซือโอพูดด้วยน้ำเสียงเรียบๆ ตอนเจอภาพวาดพวกนี้ฉันยังเจอรูปปั้นอีกรูปหนึ่งด้วย มันเป็นชิ้นที่ทำขึ้นในยุครุ่งเรืองของศิลปกรรม ผู้เชี่ยวชาญของบริษัทจัดประมูลบอกฉันว่ามันมีค่ายี่สิบกว่าล้าน พรึบ อยู่ดีๆหน้าจอก็ดับวูบไปชินซือโอขยับเมาส์ไปมาก็พบว่าปัญหาไม่ได้เป็นที่เขา แต่เป็นทางฝั่งเหมาเหวยหลงที่ออฟไลน์ไปแล้วต่างหาก ผ่านไปครู่หนึ่งเหมาเหวยหลงก็ส่งข้อความแชทมาให้เขา ฉันจะรีบจองตั๋วเครื่องบินไปหาแกตอนนี้เลย ตกดึกเออบักก็มาหาเขาชินซือโอทำปลาชิ้นอบน้ำส้มสายชูกับปลาคาฟอย่างมาต้อนรับเขา ทั้งสองคนกินอาหารพลางพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการโอนสัญชาติของเขาไปด้วย เออบักบอกเขาว่าขั้นตอนในการดำเนินงานไม่มีปัญหา นอกจากนี้วันนี้เขายังส่งเอกสารไปให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแล้วด้วย ตอนนี้เหลือแค่ตรวจสอบอีกนิดก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่างมากก็ไม่เกินสองวัน ชินซือโอแปลกใจกับความรวดเร็วในการทำงานของรัฐบาลแคนาดา แต่ต่อมาเขาถึงรู้ว่าเออบักติดต่อกับเพื่อนเก่าให้ช่วยทำเรื่องให้เขาหน่อย เขามีเพื่อนเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ดังนั้นการเดินเรื่องถึงได้รวดเร็วอย่างนี้ หลังทานมื้อค่ำเสร็จเออบักก็ขอตัวกลับก่อนชินซือโอไปส่งเขาที่ประตูพร้อมพูดขึ้น คุณเออบักคุณขี้เกรงใจเกินไปแล้วคราวหลังข่าวแบบนี้โทรมาบอกผมก็ได้นะครับ ไม่ต้องมาหาถึงที่ก็ได้ เออบักยักไหล่แล้วพูดออกมา ไม่ได้สิถ้าฉันไม่มาเองใครจะทำอาหารค่ำให้ฉันกินล่ะ เออบักกลับไปที่รถ บี เอ็ม เจ็ดร้อยห้าสิบ ของเขาพร้อมหัวเราะชอบใจก่อนจะขับออกไป ชินซือโอได้แต่ยืนอึ้งอยู่ตรงนั้น และขณะที่เขาจ้องมองเงาหลังอันสวยงามของรถ บี เอ็ม ไปนั้นเขาก็พลันนึกขึ้นได้ว่าเขาเองก็น่าจะซื้อรถสักคันหนึ่งได้แล้ว ตอนนี้ตัวเขาก็นับว่าเป็นคนมีฐานะคนหนึ่ง แล้วเขายังจะขับรถเก่าบุโรทั้งอีกหรือ พอกลับไปถึงเตียงจิตสำนึกของชินซือโอก็ดำดิ่งลงไปในมหาสมุทร ทันทีที่ดำดิ่งลงไปในท้องทะเลตัวเขาก็เริ่มจากการมองหาเหล่าปะการัง ทันใดนั้นเขาก็พลันพบว่าปะการังที่เคยดูมืดมนสิ้นหวังไปช่วงก่อนหน้านี้กลับดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาแล้ว ครั้งก่อนตอนที่เขาจากมาปะการังที่มีชีวิตยังมีอยู่เพียงสิบกว่าตารางเมตรเท่านั้น แต่ตอนนี้มันกลับแผ่ขยายออกไปถึงยี่สิบตารางเมตรอย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่าความพยายามของเขาไม่สูญเปล่า ปะการังทั้งหลายพยายามรักษาพลังชีวิตเอาไว้และแตกหน่อต่อยอดออกไปไม่หยุดจนทำให้ท้องทะเลแห่งนี้มีสีสันสวยงามเหมือนได้เกิดใหม่ ข้างๆกอหินปะการังคือแมงกะพรุนจิ๋วที่หายดีเป็นปกติแล้วและกำลังลอยไปตามกระแสน้ำใต้ทะเล แมงกะพรุนจิ๋วที่ขยับไปมาไม่หยุดดูเหมือนกำลังเต้นรำอยู่อย่างไรอย่างนั้น นอกจากนี้ชินซือโอก็รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าเมื่อจิตสำนึกของเขาปรากฏขึ้นมา พวกปะการังและแมงกะพรุนจิ๋วดูเหมือนจะร่าเริงมีชีวิตชีวาขึ้นทันที เขาสัมผัสได้ว่าทั้งปะการังและแมงกะพรุนต่างก็แหวกว่ายเข้ามาหาจิตสำนึกของเขาเสมือนต้องการการทนุถนอมจากเขาก็ไม่ปาน ชินซือโอแผ่ขยายจิตสำนึกของเขาออกไป โดยเฉพาะกับพวกปะการังเขาเติมพลังลึกลับเข้าไปอีกครั้งเพราะเขารู้ดีว่าพื้นทะเลใกล้ชายฝั่งต้องมีปะการังก่อนพวกแมลงน้ำและพืชทะเลถึงจะสามารถเติบโตได้ และสิ่งเหล่านี้ก็คืออาหารหลักของปลานานาพันธุ์อีกด้วย ถึงแม้ว่าการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลของเขาจะไม่ได้มากมายอะไร แต่มันก็เห็นผลพอสมควรท้องทะเลที่เคยมืดมนไร้ชีวิตในช่วงก่อนหน้านี้เริ่มมีปลาปรากฏตัวให้เห็นบ้างแล้ว ยกตัวอย่างเช่นจิตสำนึกของชินซือโอมาถึงที่นี่ได้ไม่นานก็มีปลาสีเงินตัวเล็กๆสองตัวแหวกว่ายผ่านไปมาแล้ว ชินซือโอพิจารณาปลาสองตัวนี้พวกมันมีความยาวลำตัวประมาณสิบเซนติเมตร บนลำตัวมีเกล็ดทรงกลมเล็กๆ นอกจากนี้ที่หลังของพวกมันยังมีครีบหลังที่เจริญเติบโตอย่างเต็มที่ ลำตัวสั้นอวบก็เปี่ยมไปด้วยพละกำลัง หลังจากพวกมันว่ายเข้ามาปลาสีเงินสองตัวนี้ก็เข้าไปหาแมลงน้ำกินแถวกอหินปะการัง จากนั้นมันก็มุดเข้าไปอยู่ในตัวของแมงกะพรุนจิ๋ว พวกมันเหมือนจะรู้ว่าเจ้าสิ่งนี้สามารถปกป้องพวกมันได้ ขณะที่ชินซือโอพยายามกระตุ้นให้ปะการังทั้งหลายแตกหน่ออยู่เขาก็มองดูปลาทั้งสองตัวนี้ไปด้วย จากลักษณะของปลาสองตัวนี้เขาเดาว่าพวกมันน่าจะเป็นประเภทปลาน้ำเย็นที่มีอยู่ในประเทศซึ่งมีชื่อว่าปลาเพิร์ธ เหตุผลที่เขารู้จักปลาประเภทนี้เพราะขณะที่ฉินสือโอกำลังหาข้อมูลปลานานาพันธุ์อยู่นั้นเขาบังเอิญไปสะดุดตากับข้อมูลที่ว่ามีปลาทะเลที่ออกลูกเป็นตัวด้วย ซึ่งมันก็คือปลาเพิร์ชนั่นเอง ฉินสือโอเริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วเขาจึงดึงจิตสำนึกกลับมาจากปะการังเหล่านั้นแล้วมุ่งหน้าต่อไปยังท้องทะเลลึก ใจกลางมหาสมุทรเป็นสิ่งที่มีพลังมหาศาล แต่ขอเพียงจิตสำนึกของชินสือโอไปถึง เขาก็จะสามารถควบคุมมันได้ นี่คือความรู้สึกที่วิเศษมากเหมือนกับเขามีตาหมื่นลี้แค่เป็นสถานที่ที่จิตสำนึกของเขาเข้าไปถึง แม้ว่าจิตสำนึกของเขาจะจากมาแล้วแต่ก็ยังสามารถรับรู้ได้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างของที่นั่น จิตสำนึกพาเขาออกห่างจากชายฝั่ง จากนั้นคุณภาพของน้ำทะเลก็ยิ่งดีขึ้น และสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเช่นกัน แต่กระนั้นเขาก็ยังไม่พบภาพท้องทะเลสีสันสวยสดงดงามแบบที่เขาคาดหวังเลย งานหนักล้นมือแล้ว จิตสำนึกของชินสือโอลอยออกไปพลางถอนหายใจออกมา